Trong thế gian em là tất cả. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ yêu em hoài kể từ đây tới ngày.
Wow.
ใช่ที่นี่หรือเปล่าเนี่ยสมเด็จง่วนเชียง ที่เขาว่าออกรถศูนย์บาท
อ้าวลูกค้าสวัสดีครับ
ใช่
ครับผมสนใจรุ่นไหนเลือกได้นะครับผม
อันนี้เขาว่าออกรถศูนย์บาทใช่หรือเปล่าครับ
อ๋อใช่จริงๆครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวครับสำหรับเต็นท์ของเรานะครับ เลือกรถได้ทั้งร้านเลยนะครับค่าใช้จ่ายศูนย์บาทนะครับ แบบนี้ชอบไหมครับ บัตรประชาชนใบเดียวมานะครับ
เย่
แบบนี้นะครับ
เลย
ก็นี่นะฮะก็ เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ท่านลูกค้าได้เห็นนะครับ ว่าเต็นท์ของเราใช้บัตรประชาชนใบเดียวโอ้ได้จริงๆนะครับเอาไปเลยครับลูกค้าครับ
สุดท้ายก็เป็นรถของเรารถในฝัน พิสูจน์แล้วออกได้จริง ออกรถได้จริงใช้เงินศูนย์บาทใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ที่หอสกอสมเด็จง่วนเชียงครับ
Em là tất cả. Ông xã em number one, number one, number one.